สุขภาพดีคือการเคารพต่อชีวิต สีเขียว เป็นสีสะท้อนของธรรมชาติ โลกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โลกแห่งนวัตกรรม ชีวิตที่สวยงาม เซลล์มีสุขภาพดี คนก็ไร้โรค เซลล์เยาว์วัย มนุษย์ก็คือความสวยงามสดใส เปิดเผยความลับของเซลล์ สาม เอ กลุ่มนานาชาติ น้ำเป็นแหล่งกำเนิดของเซลล์ ไฮโดรเจนเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ความลับน้ำที่มหัศจรรย์ ทั้งสามารถหล่อเลี้ยงเซลล์ ยังสามารถกำจัดโรค ดื่มน้ำที่ดี เครื่องทำน้ำ เพิ่มไฮโดรเจนที่เติมพลังควอนตัม พร้อมยังมีส่วนช่วยในการทำความสะอาดสารพิษออกจากเซลล์ได้อีกด้วย การย้อนกลับของยุคเซลล์มนุษย์ สาม เอ เครื่องทำน้ำเพิ่มไฮโดรเจนที่เติมพลังควอนตัม พร้อมยังมีส่วนช่วยในการทำความสะอาดสารพิษออกจากเซลล์ได้อีกด้วย เครื่องทำน้ำไฮโดรเจนที่อุดมด้วยเซลล์ควอนตัม เป็นปั๊มน้ำสำหรับเซลล์กาดทำความสะอาดสารพิษต่อเซลล์ ตำนานของนอร์เดนเบรนสปริงในประเทศเยอรมนีเกิดขึ้นจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงแอฟริกาใต้ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และยุโรปเป็นต้น ผู้ที่แสวงหาสุขภาพมีมากกว่า สอง ล้านคน ประเภทของโรคที่รักษาหายประกอบด้วย อาการปวดข้อ เบาหวาน กล้ามเนื้อหัวใจตาย หลอดลมอักเสบ เนื้องอกในสมอง โรคมะเร็ง โรคภายใต้ผิวหนัง นิวโรคิวทาเนียส ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ โรคหลอดเลือดหัวใจ ความผิดปกติของการไหลเวียนโลหิต โรคลมชัก ความบกพร่องทางการได้ยิน โรคไต นอนไม่หลับ ไม่เพียงแต่หายจากโรคด้วยการดื่มน้ำวิเศษ และยังมีบทบาทในการฟื้นฟูร่างกายย้อนวัย ดร.จางหงข่าย รองประธานสมาคมฟื้นฟูเซลล์ระหว่างประเทศแห่งสหรัฐอเมริกา บินไปนอร์เดนเบรนสปริงในประเทศเยอรมนีด้วยตัวเอง เพื่อสำรวจความลับการดูแลตัวเองไม่ให้แก่ของที่นี่ โดยสมาคมการฟื้นฟูเซลล์ระหว่างประเทศแห่งสหรัฐอเมริกัน และทีมวิจัยคุณภาพน้ำของเยอรมนี และ สาม เอ International ที่ร่วมกันผลิตเครื่องทำน้ำไฮโดรเจนที่อุดมด้วยเซลล์ควอนตัม สาม เอ ในที่สุดก็ได้ออกสู่ตลาดแล้ว ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระออกซิเจนของร่างกายมนุษย์อย่างเด็ดขาด และปรับสมดุลค่า พี เอช ของร่างกาย ต่อต้านริ้วรอย ปรับเซลล์กลับสู่เซลล์ทารก สาม เอ เครื่องทำน้ำไฮโดรเจนที่อุดมด้วยเซลล์ควอนตัม น้ำไฮโดรเจนที่มีความวิเศษผลิตโดยเทคโนโลยีการสลายตัวไฮโดรเจนด้วยชิปโมดูลอิเล็กทรอนิกส์ ไฮโดรเจนอยู่ในอันดับที่หนึ่งในตารางธาตุ เป็นธาตุที่เล็กที่สุดและเบาที่สุดที่รู้จักในธรรมชาติ ไฮโดรเจนสามารถลอดผ่านเยื่อหุ้มเซลล์และตัวกรองกั้นเส้นเลือดกับสมองได้อย่างง่ายดาย เลือกทำปฏิกิริยาเป็นกลางกับอนุมูลอิสระเปอร์ออกไซด์ในเซลล์ ผลิตภัณฑ์คือน้ำปลอดสารพิษและร่างกายเผาผลาญขับออกนอกร่างกาย การใช้ผลการวิจัยฟิสิกส์ พลังงานควอนตัมสหรัฐอเมริกา เพื่อผลิตสนามพลังงานควอนตัม ทำให้โมเลกุลน้ำเกิดคลื่นสะท้อน เพื่อให้เกิดการจัดเรียงใหม่ของพันธะโมเลกุลน้ำ ในขณะที่น้ำไฮโดรเจนที่อุดมด้วยพลังงานควอนตัม ผ่านตามเส้นเลือดเข้าสู่เซลล์ โดยวิธีคลื่นสะท้อนทำให้ไขมันในเลือดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลที่ยึดติดกับผนังเลือดถูกทำให้ละเอียดลง เล็กลง และถูกขับออกมานอกร่างกายด้วยระบบไหลเวียนโลหิต ฟื้นฟูพลังเยาว์วัยของร่างกายมนุษย์ และสร้างตำนานเซลล์เยาว์วัย เปิดเผยความลับของอายุยืนร้อยปีน้ำไฮโดรเจนที่อุดมด้วยควอนตัม เป็นผลิตภัณฑ์ชะลอวัยในปัจจุบันที่ถูกที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ปล่อยให้เซลล์ล้างพิษถูกกระตุ้น ซ่อมแซม ทำให้เซลล์สุขภาพดีที่อ่อนเยาว์และสวยงาม เครื่องทำน้ำเพื่อสุขภาพ โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง ระบบน้ำเข้า น้ำออกจากเครื่องอัตโนมัติ และการปล่อยน้ำออกฉุกเฉินด้วยระบบนวัตกรรมแบบนี้ เครื่องแรกของโลก คลื่นสะท้อนพลังงานควอนตัมที่ช่วยล้างของเสียในเลือดเป็นเจ้าแรกของโลก อุณหภูมิน้ำที่ดีที่สุดคือ สี่สิบ องศาคงที่ ซึ่งเป็นเจ้าแรกของโลกที่ทำได้ น้ำอุดมด้วยไฮโดรเจน น้ำพลังงานควอนตัม โมเลกุลขนาดเล็ก ความเป็นด่างอ่อน น้ำโมเลกุลหกเหลี่ยม และน้ำต้านอนุมูลอิสระ รวมเป็นหนึ่งเดียว สาม เอ เครื่องทำน้ำไฮโดรเจน พร้อมพลังงานควอนตัม ควบคุมสมดุลการเผาผลาญไขมันในผู้ป่วยที่มีไขมันในเลือดสูง ปรับปรุงโรคเบาหวาน กรดยูริกสูง ปัญหาระบบเผาผลาญในคนวัยทองเป็นต้น ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์เนื้องอก ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็ง หลังจากการรักษาด้วยการฉายรังสี ปรับปรุงการบาดเจ็บจากความเครียดของการทำงานของปอดผู้ป่วยจากมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อต้านรังสี ยู วี ต่อต้านรอยกระและชะลอวัย ลดการบาดเจ็บที่เกิดจากการขาดเลือดซ้ำหลังการปลูกถ่ายอวัยวะ ปรับปรุงการทำงานของระบบทางเดินอาหาร และอาการอักเสบชนิดต่างๆ ปรับปรุงโรคความเสื่อมของเนื้อเยื่อและอวัยวะ และฟื้นฟูการทำงานของเนื้อเยื่อและอวัยวะที่เสียหาย สาม เอ International เครื่องทำน้ำไฮโดรเจนที่อุดมด้วย เซลล์ควอนตัม ทำสดๆ ดื่มสดๆ เติมไฮโดรเจน เก็บความรักไว้ ใช้เทคโนโลยีสร้างความสุขให้ เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก น้ำไฮโดรเจนพร้อมพลังงานควอนตัมนี้ เราคือผู้บุกเบิกการปฏิวัติน้ำ คน สาม เอ จะต้องบรรลุถึง ทำความสะอาดโลก ทำความสะอาดเซลล์ ทำความสะอาดใจ ความฝันอันยิ่งใหญ่